โอ้ เจ้าของวันเกิดมาโชว์นะคะ วันนี้เพื่อแลกหญ้าให้กับน้องๆนะคะ ว้า ขายาวๆแหม เบิ่งดอกคนหันหลังใส่
มานะคะเจ้าของวันเกิดโชว์เพื่อแลกหญ้านะคะเพื่อหาคะแนนนะคะ ปิดหญ้าให้น้องๆนะคะเอ้ย
หน่อยๆแม่คนอยากเต้นเนี่ยเขา พี่ใหญ่มาน้องๆต้องหลบนะคะ ขาเน่าเนาะ อนาคตข้างหน้าเลิฟเลยนี่ เลิฟอนาคตข้างหน้า
เต้นกับเต้นคือกัน
เต้นคือกันอีกพร้อม
หากวางหลังกวางหลังคือกันค่ะ
เออ
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งหน่อยๆเพิ่นมายืนหันหลังให้ใส่เขา
มาค่ะเป็นกำลังใจให้กับพี่เดือนของเราได้นะคะ เหมือนเลิฟตอนโตเลยนะ อุ้ยขอโทษ
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เดือนเคยแสดงมาก่อนนะคะ ในวาดรูปก็เป็น
วันนี้พี่เดือนนะคะมาหาคะแนนนะคะให้กับเด็กๆนะคะมาเลี้ยงน้องๆค่ะวันนี้
เออพี่เดือนเก่งทว่า
เจ้าภาพแล้วนะคะ
อ้วนอ้วนพี่เดือนเก่งทว่า เฮ้ยล่ะ นี่ เบิ่ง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 เพิ่นหันตูดมา <laughs> ผมก็อยากออกกล้องคือกันครับอ้วนมาพูดอ่ะผมอยากโชว์ผมอยากโชว์เบิ่งมากวนพี่ไหม โอ้โหท่านั่งไหมกลัวสินั่งไหมกางขา80 องศาเลย อ้วนบอกผมขอนั่งตักได้ไหม
หยอดตะกร้าผู้บ่าวขาเง่าได้เด้อค่ะ
เอ้โอ้เด็กหน่อยเด็กหน่อยเด็กหน่อยอยากกวนพี่
พี่เดือนมาช่วยเด็กๆนะคะ หาไหม
ช่วงเงาเนาะหมุนยาก อนาคตข้างหน้านี่ล่ะเลิฟลี่ เออ อ้วนบอกผมบ่ได้เต้นไก่ผมกินน้ำแน่โอ้โห โอ้โหนี่ แซ่บคือเก่าละครับอ้วนนะเอาอ้วนอยากโชว์อ้วนอยากโชว์เอาเออ
ที่จะ
เออ
ให้ขอแชร์ขอบพระคุณค่ะ
เออ เออเออเออเนั่นพูดอ่ะ ขาแข็งขาแข็งก็เป็น โอ้แสดงได้ดีลีเนาะอ้วนเอ้ยคนอยากเฮ็ดเนาะ
แต่คนอยากเฮ็ดเนาะ ก็เลิกให้พี่เดือนเฮ็ดเนาะ เฮ้ยเฮ้ย
ผมก็อยากโชว์ก็ยังว่า เอาพอดีละพี่เดือนกินกล้วยหมดก่อนเขารอให้เต้นนะ <laughs> เขารอเด็กน้อยเฮ็ดเขาให้พี่เดือนกินกล้วยหมดอ่ะ
มีเอาทางหาแข็งเด้อ ไม่พ่อไปให้คนละอันเลยไม่ให้ยื่นกับไปให้คนละหนึ่งคนละมือคนละอัน
กินก่อนกินก่อนนะสัน
200 คะแนนขอบพระคุณค่ะ
อาจจะโชว์ทั้งสองนะฮะบัตรเตี้ยนี่เอา ผู้คุ้มผู้เดียวเอา ลูกสองคนสิเล่นเอา นั่นเอา มาหมุน <laughs> บ่ <laughs> เอา โอ้ น้อยๆเก่งแต่ว่าพูดอะ
พี่เดือนสู้ผมได้ไหมพี่เดือน
พี่เดือนบอกขอผมกินก่อนได้ไหมครับ กำลังแซบเลยครับ เอ้ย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 หน่อยๆแม่ต้องกินต้องอยากเต้น
ยืมอาจารย์ 200
พวด พวด ส่วนสาวปีเราก็ยืนโชว์นะจินโชว์
นั่งสิใครเนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเอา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  <laughs> เอาเอา โอ้พายเลื่อนเต้นดีแต่ว่า พายเลื่อนเต้นดีกว่าลูกอีกพูดอ่ะ เฮ้ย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  อ้วนบอกผมโชว์แบบเบาๆครับว่าอ่ะ
พี่ต้น200ขอบคุณค่ะพี่ต้น เอาเต้น
ต้องเต้นต้องหยอกกัน
อยากจะกันเดินยืนทั้งพี่ทั้งน้อง
รู้สึกว่าพ่อสิม่วนก็ลูกนะ
เฮ้ยเฮ้ย พี่กับน้องนี่กินอย่างบานกัน
ฉันมีนามว่าฮิโนกิเออ ที่ญี่ปุ่นเอเชียเฮ้เฮ้
เอาพี่เดือนเต้นเพลงนี้กันเร็ว
เฮ้เฮ้ ปลากระเบนลอยเท
น้องดาวเต้นเร็วเร็ว
ไป
ให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง
ใส่พระท่านได้ นี่เดี๋ยวขาดไปต้องโสมันยังเอาทุกข้าวเอาใส่
และขาดใจแล้วละเอียดความของใครจะเป็นผู้โลกข้างนอก
ไม่ใช่เลยเด้อ ด้านนะโอ้โหอัน
อ่ะฟ้อนงามๆฟ้อนงามๆเดือนเอ้ย ไปแล้ว ขาเง่าหลาดฟาดขาเง่าหลาดฟาดเลยหลับแล้วหลับแล้วอ้วน อ้วนนอนรอแล้ว อ้วนว่ายามใดแม่แม่สิมาเนาะอ้วนนอนนอนแล้วนะคะหลับแล้ว อาบแดดครึ่งหนึ่ง ห่มครึ่งหนึ่งอาบแดดครึ่งหนึ่งปวด ทาแป้งพร้อม อาบน้ำบ่เลยเล่นดินนี่ เด็กๆนะคะเด็กๆโอ้ได้ยินว่าออเดอร์ฝ่าลูกเลยว่าอ้วนเนี่ย เงี้ยว เฮ้ว แอบบ่ได้แอบบ่ได้นักนักนัก นักตูดนักตูด พ่นพ่น <laughs> เลิกเลิกเลิกตีกันแล้วเลิกตีกันแล้ว ตีกันกับอัน พี่ดาวเรื่องแล้ว โอ้นั่งแล้วนั่นแต่เด็กข้างหน้าน่ะก็นั่งรอแล้วนั่น
หนึ่งสองอ้ำ
<laughs> ยกบ่ไหวครับผมยกบ่ไหว นั่งเบิ่งน้องเลย กระดิกหาง นั่นได้คือกันแล้ววะ
พี่หยอดแม่น้ำบาดาลเพราะพี่ได้โบนัส
เลิฟคุยสาวนี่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  นี่ ว่าไงคะว่าไงคะว่าไงคะ เร่งเต็งเร่งเต็งเร่งเต็ง เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ็ดหยังค่ะบางหนึ่ง ลงออกจอย โอ้มานั่งมานั่งหมดอันหลงเพิ่นก็มานั่งมานั่งอีหลีตัวละเนาะ เออนอนเฮียงกัน <laughs> นอนเฮียงกันนอนเฮียงกัน ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณแม่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า